อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตะโพนที่ สร้างมาจากกระดูกกรามช้างนะครับ นะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ลักษณะการสังเกตกระดูกกรามช้างเนี่ยสังเกตอย่างไรนะครับ ห่วงเนี่ยนะครับเป็นลักษณะห่วงหล่อโบราณชิ้นเดียวนะครับ มีการแต่งตะไบมาให้เห็นชัดเจนนะครับ ที่เดือยที่เดือยก็จะมีเกลียวนะครับนะครับ มีเกลียวนะครับ มีการทำเกลียวให้เห็นนะครับ เพื่อจะนะครับ นะครับ เพื่อจะหมุนแล้วก็ล็อกนะครับ ตัวตะโพนกับตัวห่วงเข้าเข้าด้วยกันนะครับ จะได้มีความหนาแน่นหนานะครับ การใช้งานคงทนนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นลักษณะของ กระดูกกรามช้างนะครับ เม็ดนี้ก็มีลักษณะการใช้มา ก็เรียกว่าพอสมควรเหมือนกันนะครับนะครับ ความเก่านะครับ ขอให้สังเกตความเก่านะครับ ความเก่าเนี่ยจะต้องมีความเก่านะครับ